ครับพบพ้อกันกับบรรยากาศยามเมืองแลงครับนี่ห้าโมงแลง สิบเจ็ดนาฬิกาครับ บรรยากาศท้องฟ้ามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะครับบรรยากาศสวยๆมื้อนี้มาเกี่ยวข้าวครับมาเกี่ยวข้าว เกี่ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอน เฮาก็อัปเดตไปให้เบิ่งนะครับพี่น้องตอนเกี่ยวเนาะ อันนี้เกี่ยวเสร็จแล้วครับนี่ จะได้อยู่เจ็ดรอบแปดรอบเนาะครับนี่แปดรอบ ถึงเป็นงานหน้ากับงาน ไฟทางนี้จะใหญ่ เนาะครับไปทางไปทางพุ่นจะน้อยลงเล็กลง นี่ เกี่ยวเสร็จมื้อนี้ครับยังดวงดีอยู่เนาะฝนบ่ตกมา อ่าถึงตอนเกี่ยวอยู่หัน แดดเนาะครับแดดอ่า อ่าเกี่ยวช่วงประมาณสี่โมงเช้าเนาะครับนี่ ตอนนี้ก็ห้าโมงแลงมาให้พี่น้องมาเบิ่งอ่า การเกี่ยวครับ นี่ แบบแบบบ่ได้วางฟอนครับนี่แบบบ่ได้เป็นเส้นเนาะครับบ่ได้เก็บเส้นฟางไว้ บ่ได้เก็บเส้นฟางเนาะครับเราจะ เฮ็ดทำเป็นปุ๋ยเลย อ่าก็จะทำเป็นปุ๋ยหมัก อ่าต่อไปก็จะจะได้เอาอ่า เราจะได้เอาฝุ่นมาย้ายครับอ่าซึ่งรถฝุ่นเราก็มีเตรียมพร้อมแล้วนะครับออกเตรียมออกมาเราก็มาย้ายเลย ย้ายเต็มไว้นี่นะครับนี่ ย้ายเต็มแล้วก็ไถกบทั้งฟางทั้งฝุ่นใส่กันไว้ ตากแดดตากลมตากฝนตากหิมะอยู่นี่แหละครับ <laughs> หิมะจะเต็มขาวจานพานในแถวนี้ ช่วงเดือน พฤศจิกาธันวานี่ก็หิมะลงมาขาวจากภาค อันนี้เจ็ดรอบครับนี่เกี่ยว เกี่ยวได้เจ็ดรอบ ได้อยู่สามสอบ สามสอบบิ๊กแบ็กไหมครับสอบใหญ่ๆสอบละตันนะ นี่งานซ้ำนี่ งานมาใหญ่ได้พี่น้องนี่ นี่นะที่มองไปจะสุดเฮาสุดเสาไฟฟ้าตรงนั้นนะครับ อ่า ได้สามสอบบิ๊กแบ็กสอบใหญ่ไหมสอบ ละตันนะ อ่า อ่าได้เที่ยวแรกได้สองสอบเต็มรถก็เอาไปลงสี อ่าแล้วก็กลับมาเอาอีกสอบหนึ่ง อ่ากลับมารอบสองได้อีกสอบหนึ่งครับ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ย้ายรถไป อาจจะไปเกี่ยวอีกงานหนึ่งครับอยู่พูน ตรงภูเขาเขียวๆพุ่นพุ่น ไปทางพุ่นแล้วครับพุ่น มีมีไฮหนึ่งงานหนึ่งอยู่หันกัน เสร็จงานนั้นก็คือว่าเสร็จเลยครับเกี่ยวไปร่วมกันเนาะครับ เอาไปร่วมไปลงสีเป็นเจ้าเดียวกัน การทำนานะครับเนาะการทำนาก็ เครื่องจักรท่านสมัยก็ เบิ้งส่งก็คือจังส่งง่ายเนาะครับ เบิ้งก็คือง่ายถ้าเฮาเกี่ยวเอานี่ก็ส่ง ยากอยู่ สองคนผัวเมียก็เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังแล้วนะครับเนาะ <laughs> สมัยคู่มือนี่ เกี่ยวกับเกี่ยวจำดินเลย เวลาไถเฮาจะได้ไถง่ายๆเนาะครับพี่น้องนี่ ต่อต่อฟางก็บ่ได้มาพันกับพีดกับพัน อ่าก็ไถบดมาเลย ไถก็ไถง่ายอยู่ดอกเพราะว่าเป็นรถแทรกเตอร์รถใหญ่แทรกเตอร์ใหญ่ ว่ามันแทรกเตอร์น้อย อ่าโรตารี่มาปั่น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 เลย ปั่นระหว่างฟางนี่ครับฝุ่นใส่กัน ดินดำปื้อๆนี่พี่น้องดิน เขาเขียวงามตลอดเลยบ่มีเหลือง อ่าถ้าเป็นปุ๋ยเคมีก็ บ่ดีเนาะครับปุ๋ยเคมีใส่ได้เดือนหนึ่งสองเดือนก็ จืดจางหายไปกับน้ำแล้ว ใบก็เหลือง ใบเหลืองเพราะว่าเพิ่นต้องการปุ๋ย ใบเพิ่นจะเหลืองเท่ากับปุ๋ยอ้อยอีกค่อยงามเนาะครับบ้านเฮา อันนี้เขาเฮาใส่ฝุ่น ใส่ฝุ่นใส่แกบครับบ้านเฮาก็ใส่ฝุ่นใส่แกบเนาะงานหน้าเฮ็ดเอาคักๆครับจัก ไร่สองไร่นี่ซื้อฝุ่นมาใส่ลงทุนจักหน่อย ลงทุนเฮ็ดเอา แล้วก็ได้กำไร ได้กำไรหลายครับ เอาลงทุนซื้อฝุ่นไปซะสาราเฮ็ด หน้าอีกอย่างหน้าเฮาก็ลม ดินจะได้บ่แข็งกระด้าง รากรากเขาก็จะเดินได้ดี ลองเอาฝุ่นมาใส่เบิ่งพี่น้องฝุ่นมาใส่เบิ่งเฮ็ดเบิ่ง เฮ็ดเบิ่งจักไร่หนึ่งนี่ แล้วก็เปรียบเทียบ สำหรับผู้ผู้หลายผู้หลายก็ใส่บ่ไหวเนาะครับเฮ็ดจักงานสองงานนี่จักไร่สองไร่นี่ ใส่ฝุ่นเบิ่งแล้วมาเทียบใส่กัน เปรียบเทียบใส่กันเอาระหว่างใส่ฝุ่นกับใส่ปุ๋ยเคมีอันไหนจะได้หลายกว่ากัน เปรียบเทียบกันเนาะครับการทดลอง ก็ปีละครั้งเนาะครับเนาะเฮาก็เฮ็ดเบิ่ง ปีละครั้งลงทุนไป จังว่า ก็มีการเตรียมดินตากดินไว้พร้อมเด้ เกี่ยวเสร็จนี่ก็ต้องตากดินไว้เลย ถึงจะดูปักดำปีหน้ามา ก็มาไถพ่วนแล้วก็ดำเลยง่าย ระบบน้ำก็บ่ต้องรอน้ำฝนครับ เจาะน้ำบาดาลใส่เลย ผู้ใดมีหม่องเจาะน้ำบาดาลใส่ก็เจาะใส่มีสระน้ำใส่ ก็สูบใส่ เอาให้ตรงตามเดือนตามวันเวลาทุกปีครับ ตกช่วงมากก็วันตกกาเลย ตกกาดำตามวันเวลาเก่าเลย อีกอย่างถ้าดำผู้เดียวบ่ได้ได้ดำต้องดำพร้อมหมู่ ดำพร้อมหมู่ เป็นหยังคือดำผู้เดียวบ่ได้เนาะดำผู้เดียวบ่ได้นกมากินเบิดเลย ก็ต้องมีหมู่มีเพื่อนในหลายทงหน้า นกจะกินมาไว้ครับ ถ้าเฮ็ดผู้เดียวนี่ผมเฮ็ด นาปรังชุดหนึ่งโอ้สนุกไล่นกครับ นกน้อยนกจาบนกกระจาบนะ นกกระจาบมาลงกินว่าสันโอ้ยไล่บ่หวาดบ่ไหว ไล่สนหนึ่งไปลงสนหนึ่ง <laughs> เอาบินเพิ่นบินมาบินสูงๆเลย บินสูงๆมาก็หัวสักกินลงเลย <laughs> สักลง อ่าเฮาใส่ตะไคร่ไว้บ่ติดบ่ถือตะไคร่ ดักลงไปเออ เฮ็ดบ่ได้ ฉะนั้นแล้วเฮาก็ต้องทำพร้อมกันเนาะครับ อ่ามีหมู่มีพวกทำ อ่าหลายๆธงนำกัน นี่แหละครับงานหน้า ก็ยาวมาตามนี่แหละครับ อ่าที่ว่าได้ อ่าสามสอบนะครับนี่ มา นี่ส่วนที่ว่าเป็นเขาล่มบางนี่ เขาล่มบ่ได้เกี่ยวเอาเลย ปล่อยไว้เลย เพราะว่ามัน อ่าจมดินนะครับ จมดินลงไป นี่ก็เป็นรถย้ายฝุ่นนี่นี่รถคันนี้ เดี๋ยวรถคันนี้ก็จะมาย้ายฝุ่นครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เกษตรพารวยขอตัวลาก่อนครับพี่น้อง คลิปหน้าพอกันไหมนะครับ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีชัย สุขภาพแข็งแรงลำลำไม่รวยกันสู่ผู้สู่คน คิดสิ่งหนึ่งประการใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาสู่ผู้สู่คน สวัสดีครับ อย่าลืมเอออย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ ให้กำลังใจเกษตรพารวยน้ำนะครับ สวัสดีครับ